สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำของเล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
ของเล่น
ของเล่นอะไรอะคะ
ของเล่นแป้งโรค่ะ
แป้งโด วันนี้ก็จะเป็นเซต บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
Playset
เพเซ็ต
จะมีอะไรบ้างเอ่ยในนี้ก็จะมีแบบมี มีด
มีด
ช้อน
ช้อน
จาน
จาน
ส้อม
ส้อม
ที่บีบ
ที่บี
แล้วก็มีเตาปิ้งบาร์บีคิวด้วย มีแป้งให้ด้วย
แป้งให้ด้วย
มีแป้ง5กระปุก มีสีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
ก็มีนี่
มีนี่ด้วยอ่ะ
ด้วย ก็มีนี่ด้วย
ใช่แซนด์วิชไส้กรอกอย่างนี้ด้วยนะ มา แกะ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  อะไรเอ่ย
แต่
อันนี้ก็จะเป็นแป้งโด
โลที่
แป้งโดวางไว้
สอง
แป้งโด อันนี้มี4 กระปุก
แป้งโล
อันนี้เขาบอกว่า5กระปุกนะแสดงว่าต้องอยู่ในนี้อีก อันนี้ก็จะเป็น
เป็น
อะไร น่าจะเป็นไม้เตาปิ้งปิ้งเนาะ
ปิ้งปิ้ง
นี
นี่
เตาปิ้งบาร์บีคิว
ตาปิ้งบาร์บีคิว
มีอะไรอีกเอ่ยเป็นที่พิมพ์
ก็มีตาด้วย มีที่พิมพ์ลาย
ลาย นี่สีอีกกระปุกหนึ่ง5สี นี่มีสีอะไรบ้างถูกใจ
สีเหลือง
สีเหลือง สีเหลืองนะคะ อันนี้สีอะไรลูก
สีมัน
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
อันนี้สีอะไรเอ่ย อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
เก่งมากค่ะ สีเขียว อันนี้สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงเก่งมากค่ะ แล้วก็มี นี่ แล้วก็นี่มี จาน มี จาน มีอะไรอีก ดูสิ มีจาน แล้วก็ นี่ จาน อันนี้ที่พิมพ์
ที่ฟิล์ม
ที่รีดออกมา อันนี้มี อะไร
มีด
มีด
ส้อม
เก่งมากค่ะ
ช้อน
เก่งมากค่ะ ถูกใจ เรามาเริ่มทำกันเลยเหรอคะ เราทำเริ่มจากทำ บาร์บีคิวก่อนเลย ในนี้เขาบอกว่าเป็น ทำเห็ดก่อน เห็ดเอาสี นี่สีน้ำตาลอ่อน หยิบสีน้ำตาลอ่อนให้แม่
เห็นไหม
เห็ด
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 เห็ดต้องเอาสีลำ
เห็ด นี่ไงสีน้ำตาลอ่อนๆ
เขาบอกต้องเอาสีลำ
สีดำเหรอ ใช่เหรอ อันนี้มันสีดำตรงไหนเนี่ย
ที่มาห้อง เขาบอกต้องทำขนมด้วย
แล้วก็อะไรหอมหัวหอมเป็นสีเหลือง
หัวหอมเป็นสีเหลือง ก็มะนาวด้วย
ตามรูปเลย ไหนมีมะนาวตรงไหนอะ
นี่ไง
ไหน
ชี้อยู่เนี่ย มะนาวอ่ะ
มะนาวอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
อ๋อเหรอใช่มะนาวเหรอ
มันต้องทำมะนาวด้วย
เหรอคะ แล้วก็ อะไรอีกเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัว อะไรสักอย่างแม่ไม่รู้แต่เป็นสีแดง
ฝัก
ผักเหรอผักมันสีแดงล่ะ น่าจะเป็นพริก
เขา ก็จะเป็นพริก สีแดงเป็นพริก
ใช่แล้วก็เอาพิมพ์นี้ใส่ถูกใจเดี๋ยวต้องถอดอันนี้ออกก่อน
เนี่ยนะ
เนี่ยพิมพ์นี้ใส่พิมพ์นี้ลงไป ใส่ลงไปนะจ๊ะ
ลงไป จ๋า
กดช่วยกด เอาออกแรงอึช อ่ะเปิด ว้าว
ว้าว
ถูกใจนะหันหน้าไปทางโน้นสิ นี่ได้เป็นเห็ดแล้ว
นี่ ได้เป็นเห็ดแล้ว
นี่ได้เป็นไม้บาร์บีคิวแหละ
ใช่
มาใส่สิ
ไม่ใหญ่สิ
นี่ บาร์บีคิว
เรา
แสนอร่อย
เสียงไม่อร่อย
แสนอร่อยสิ บอกไม่อร่อยเดี๋ยวไม่มีใครมากินของเรานะ ใช่
จ๋า
อ่ะกินได้ อ่ะถือไว้กินให้ผู้ชมดูหน่อย อ่ะ ถือกิน อร่อยไหม
ไม่อร่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ มันกินได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ใช่มันกินไม่ได้มันเป็นของเล่นใช่ไหมลูก เอาวางไว้ก่อนทีนี้เราก็มาเริ่มทำอะไร
ทำผัก
ทำผักเหรอคะ
ไม่
อ่ะหนูถือจานไว้เดี๋ยวแม่ทำผักไว้ให้อ่ะถือจาน
แม่หน่อยอย่าเอาเนี้ย
เอาอะไร
ทำลูกอม
อันนี้เหรอ มันคืออะไรไม่รู้มาเดี๋ยวแม่ทำให้
มันคือลูกอมอะค่ะ
อันนี้มันต้องเป็นเอาสีแดงแล้วกันนะเอาสีแดงเอาสีอะไรอ่ะ
เอาสีแดง กินลูกกันเลย
มากันเลย มากินกันเลย
จริง กินเลยนะคะบ๊ายบาย
อ้าวอาจารย์มาใส่ โอ้โหน่ากินจังเลย
โหมันน่ากินจังเลย
สีเขียวทำผัก
โอ้โหน่าไม่น่ากินเลย โหน่าไม่น่ากินจังเลย
ไม่น่ากินแล้วจะกินทำไมอ่ะ ทำผักก่อน
ทำ
นี่ผัก
ไม่เอาไม่เอาผักอ่ะ
ถูกใจ ทำไมไม่เอาผักอะกินผักแข็งแรงวางด้วย ผัก นี่ ทำผักทำผักทำผัก ทำผัก ทำผัก2 ชิ้น โชว์ให้พ่อดูหน่อย นี่
หนูไม่กินผักอ่ะ
ทำไมไม่กินผักอ่ะ เอาไปอีกดีเนี่ย
ฮะ
ขนมปัง
ไม่ใช่
ขนมปังไส้กรอก
ขนมปังชิ่งชิ่ง
ขนมปังไส้กรอก
ขนมปังชิ่งชิ่ง ขนมปังชิ่งชิ่ง
ขนมปังเอ้า
หนูจะไม่เอาผักมา
ฮะ
หนูจะไม่เอาผักอ่ะ เอาผักออกที่เกลือ เอาผัก
ทำไมอ่ะ
ออกเกลือหนูจะไม่กินผักอ่ะ
สิ
หนูจะไม่กินผักเลยเนี่ย
งั้นกินผักวางไว้เอาผักมาปิ้ง เอาผักมาปิ้ง
อันหนูไม่กินผักสด
เอาขนมปัง ขนมปังได้ละ
ปังปี
ขนมปัง เอาผักมาปิ้ง ขนมปัง
ขนมปังไม่เอาอ่ะ
ทำไมไม่เอาขนมปังนี่เอาขนมปังมีโรยงาด้วย ปั้นงาแปะงาด้วย
หนูไม่แปะงา
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ทำไมอ่ะ นี่
ไหนไหนเอาขนมปังมาโชว์กล้องนี้สิ
ขนมปัง ไหนขนมปังมาโชว์กล้องหน่อยใส่ไส้กรอกด้วยดีกว่านี่ นี่แม่ทำไส้กรอก
ขนมปังไส้กรอกขนมปังไส้กรอก
ไส้กรอก มา
ทำไมกินไส้กรอกอ่ะ
ไส้กรอกอร่อยไง
หนูเอาเม็ดออก
ฮะ
หนูเอาเม็ดออก
เอาเม็ดออกไหน
หนูจะไม่กินเม็ดอ่ะ
นี่ทำไส้กรอกก่อน
หนูจะไม่กินเม็ดอ่ะ
นี่ทำไส้กรอก
หนู ไม่
หนูทำให้
แม่เอามา
อ่ะตรงนี้อ่ะบีบ ทีนี้ก็เอามาใส่ไส้กรอก กับขนมปัง แบบนี้ นี่ เหมือนนี่เลย
นี่แหละ
ต่อไปเอาสี
แรง
แดงใช่ไหม อ่ะ
สีแดงก็
ใส่ลงไป อ่ะถูกใจบีบ
เฮ้ย
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
ซอส บีบลงไป เสร็จแล้ว เอามีดมาตัด โอเค เดี๋ยวทำทีหลังโชว์ก่อนเอาละโชว์ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
บาร์บิคิว
บาบิคิว
แซนด์วิชไส้กรอก
แซนด์วิช